ของข้าผม
นะนะ
ของแบบเสียบกำลังนะนี่
นี่บ่ เพลงแรง
นี่ นี่เปิดตัว
หืม
นี่นี่นะนี่
เพลง
บ่
อืม เบียดสบายทำไมตื้น
เขาเนี่ยไอ้กับเขาส่งไป อันนี้ ส่งไปเลยกับปัด
อืม ไอ้เบรกจืดเจียเลยเฮ้ย
แม่นบ่
เออ
ตัดธนาเนี่ย
ฮะ
ตัดธนา
ตัวตัดกว่าสเก็ตตัวเออ
อะแดง ตัดตัดอะแดง
<coughs> อาแดงลีลา
โอ้ยเหล็กอากาศเลยนี่
<laughs> เอาครับวันนี้มาแจกสติ๊กเกอร์ครับ รับเรียบร้อย โอ้งามงามงามตัดสีกันอยู่ เดี๋ยวจะ เอ่ออันนี้ตอนแสงนี่พวก สาม เอ็ม
เนี่ยตัวลูกคัน
อืม
เซลตื้อ
กุขันดีเซล ครับวันนี้มา ดันดินครับตัดยอดดิน นอนกองแค่ตัว
สามสิบบาท
โอ้เยอะแหงว่ะ <laughs> โอ้ตัดกองเฉยๆครับลูกพี่เอ้ยสามสิบบาท แหม่ได้แพงอยู่ งานหมูนำครับ <laughs> โอ้ยงานกินหมูเลยตัดยอดดินนี่ เอาสามหกครับทอซิ่งครับ
ต่อสิ่งพังแล้ว
ทอซิ่งแล้วทอซิ่งแล้วโอ้ออกแดงๆแล้วจะไหวบัวรถไง
ประมาณมือชั่วโมงตัวมือต่อ
โอ้ วิ่งไกลเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ผ่านหก เดี๋ยวคอยดูครับเดี๋ยวรถดำก็มาครับ โอ้ ผู้สนับสนุนเยอะจริงๆ <laughs> สปอนเซอร์เยอะจริงๆกันนี่เดี๋ยว
เด้อ
<laughs> วิจิตร
ตอนนี้เขา